สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโปโล ไฮโซนะครับ ก็ไม่ได้ อัดคลิปมาหลายวันนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิป นะครับ มาทำคลิป ออกไป นี่คือจุดสตาร์ทนะครับ สตาร์ทเตรียมที่จะ ออกไป ออกกำลังกายนะครับ นี่ก็ น้องโอเว่นนะครับ ทุกคนก็จะมีคนละสี่ตัวนะครับ สวัสดีครับโปรดินครับ ก็ม้าก็เหลือแค่นี้ครับช่วงปิดสนาม นะครับ นอกนั้นก็เราก็ ได้ทำการถอดเกือกปล่อยแปลงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีถอดอีกประมาณ เจ็ดตัวครับเราจะเหลือไว้แค่ แปดตัวครับเก็บไว้ ให้ สมาชิกได้ขี่นะครับ แล้วก็เอาไว้สอนเด็ก ใหม่นะครับก็คือคนงานใหม่ที่เข้ามาทำงานใหม่ครับมีอยู่ สองสาม คนนะครับก็พอที่จะเก็บไว้ให้ได้สอนขี่ม้าแล้วก็ สอนใส่อานใส่บังเหียนนะครับ โอเคครับเออโอ้ยพูดถูกพูดผิดไปเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไป ต่อกันที่สนามทอดนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สนามทอดแล้วนะครับ ปอนจักรอบละ เพิ่งได้รอบเดียวอ่ะ โอ้ย ม้าไผ่นี่นะ เอา เหลือแค่นี้ครับม้า นอกนั้นก็ถอดหมดแล้ว โอ้ย เดี๋ยววันนี้ผมจะ ช่วงบ่ายนะครับผมจะ เอ่อทดสอบ น้องใหม่นะครับสองคนนะครับที่มาทำงานได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง นะครับจะทดสอบดูว่า เอ่อ ได้ขนาดไหนแล้วนะครับ การใส่อานนะครับการใส่บังเหียน การทำคอกนะครับทุกอย่างวันนี้เดี๋ยวจะ <coughs> ทดสอบดูนะครับ ก็ระยะเวลาฝึกงานก็อยู่ที่สามเดือนนะครับ ฝึกงานทดลองงานว่าจะผ่านไหมนะครับ ถ้าไม่ผ่านก็คือ ไม่รับนะครับ แต่ส่วนน้อยครับที่จะไม่ผ่านนะครับส่วน ส่วนมากก็จะจะผ่านนะครับ แปลงนี้หญ้ายังเหลือเยอะอยู่นะครับ วันนี้ผมไม่ให้จ่ายแปลงนี้นะครับ ให้มันกินหญ้า ที่เหลือนี่ก่อนให้มันหมดก่อนเสียดายครับ หญ้าก็แพงมากนะครับช่วงนี้ น่าจะตกก้อนละประมาณร้อย ร้อยห้าสิบหรือเปล่านะครับ ก้อนหนึ่งนะครับ รวมส่งนะครับถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะนะครับ ฟางนี้จะตกอยู่ที่ ก้อนละ หกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับ แพงครับช่วงนี้แพง ไม่ว่าอะไรก็ขึ้นราคาหมดนะครับของ น้ำมันก็ขึ้นนะครับค่าขนส่งครับก็บวกเพิ่มนะครับ นี่ก็เป็นแปลงไฟฟ้านะครับที่ทำ ชั่วคราวนะครับตอนแรกๆคิดว่าจะทำเป็นแปลงชั่วคราวนะครับแต่ว่า เอาเข้าจริงๆแล้วใช้มาประมาณ น่าจะ สี่ปีแล้วมั้งครับ ก็เปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนเสาไป สามรอบแล้วครับ เสานี่ก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งปีนะครับมันก็จะผุ นะครับ เห็นไหมตัวนี้ก็มีนะครับเสา เสาเก่านะครับมันผุปีนี้ก็เอาเสาตัวนี้มาแทนนะครับ รดน้ำ ซ่อมเสร็จหรือยังเนาะได้ข่าวว่ารดน้ำเสีย บรรยากาศนะครับบรรยากาศก็แบบนี้นะครับ ช่วงเช้าๆเวลาหกโมง ครึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นแปลงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมขี่ม้าก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ